Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำ พวงกุญแจผ้าแบบมีระบายค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีค่ะ แผ่นใยสังเคราะห์ ตะขอคอหมา เข็มหมุด กรรไกร ไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการตัดผ้ากันก่อนค่ะ ชิ้นงานหลักนะคะ เราจะตัดที่ขนาด ยี่สิบหกคูณยี่สิบหก เซนจำนวน สอง ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นส่วนของระบายผ้าค่ะ จะตัดที่ขนาด สี่สิบ เซนคูณสาม เซนทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ และแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ เราจะตัดที่ขนาด สอง เซนคูณยี่สิบหก เซนจำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะทำส่วนของผ้าระบายก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ หงายด้านผิดของผ้าขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ประกบผ้าเข้าหากันค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดไว้ด้วยกันค่ะ กัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บค่ะ ก่อนที่นำไปเย็บนะคะ เราจะมาทำการปรับตะเข็บให้มีความห่างที่มากที่สุดก่อนนะคะ จากนั้นก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ เราจะทำทั้งหมดสองชิ้นเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ดึงด้ายด้านหลังนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการรูดชิ้นงานให้เป็นจีบเลยนะคะ ค่อยๆรูดไปเรื่อยๆ จนเป็นจีบพับทั้งชิ้นงานเลยค่ะ รูดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ระบายผ้าออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะทำให้เส้นหนึ่งนะคะ มีความยาวไม่เกินส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะพักส่วนของระบายผ้าไว้ก่อนค่ะ กลับมาที่ส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ให้เพื่อนๆนำผ้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็หงายด้านผิดขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ วางแผ่นใยสังเคราะห์ไว้ตรงกลางชิ้นงานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พับขอบผ้าขึ้นมาประมาณห้ามิลค่ะ และพับทบเข้ามาด้านในค่ะ ให้ขอบใยสังเคราะห์นะคะ ชนกับตัวผ้าแบบนี้เลยค่ะ ใช้มือกดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตัวเข็มหมุดค่ะ ในการยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะนำส่วนของระบายผ้าค่ะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดอันเดิมนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ กลัดชิ้นงานไปเลยค่ะ กลัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราจะทำทั้งหมดสองด้านเลยนะคะ แล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็นำผ้าส่วนของชิ้นงานหลักขึ้นมานะคะ หงายผ้าด้านผิดขึ้นแบบนี้ค่ะ และพับเหมือนกับชิ้นแรกเลยค่ะ พับขึ้นมาประมาณห้ามิลนะคะ แล้วก็พับกลับไปอีกทบหนึ่งค่ะ ใช้มือกดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำส่วนของด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ประกบลงไปแบบนี้เลยค่ะ ใช้เข็มหมุดนะคะ ยืนชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปเย็บขอบทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของด้านถูกค่ะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของด้านผิดนะคะ ด้านผิดจะมีรอยเย็บทั้งหมดสี่รอยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำตะขอคอหมาค่ะ สอดเข้าไปไว้ด้านในเลยค่ะ แบบนี้นะคะ และเราก็ประกบด้านถูกเข้าหากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำส่วนนี้ไปเย็บให้ติดกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการพลิกด้านถูกออกมาเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ และเลื่อนส่วนของตะขอนะคะ ไปไว้บริเวณที่เป็นตะเข็บเย็บเมื่อสักครู่นี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะประกบชิ้นงานเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็นำไปเย็บทับเลยค่ะ เป็นการล็อกส่วนของตะขอไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้พวงกุญแจผ้าแบบนี้แล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เรานำไปเย็บนะคะ เดี๋ยวเราลองนำไปใช้กันดูค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ